สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับ QOOMAI อยากเล่า วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องหลอนๆกันอีกแล้วนะครับ ในชื่อเรื่อง กฎในการเอาชีวิตรอด ระหว่างที่ไฟดับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเว็บ facebook.com และเพจกฎแห่งความสยองมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มีเรื่องดีๆมาให้เราเล่าให้ฟังนะครับ เราไปฟังกันเลยครับ หากคุณได้รับข้อความนี้ แสดงว่าพื้นที่ของคุณจะมีการตัดไฟตามเวลาที่กำหนด เพื่อวัตถุประสงค์ในการบำรุงรักษา ไฟจะดับตั้งแต่ตี 3ของวันที่ 20 มกราคม 2022 ถึงตี 3ของวันที่ 24 มกราคม 2022 โปรดอย่าลืมอ่านกฎต่อไปนี้ เพื่อความปลอดภัยของคุณในระหว่างที่ไฟดับ ก่อนไฟดับ กักตุนน้ำและอาหาร อย่าลืมตุนน้ำและอาหารที่จะสามารถให้คงอยู่ได้นานอย่างน้อย 2 สัปดาห์ อย่าลืมเตรียมเสบียงให้เพียงพอสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ให้มีคนอยู่กับคุณด้วยอย่างน้อย 1 คน หากเป็นไปได้ให้รวมกลุ่มกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัว มันจะให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นในช่วงระหว่างที่ไฟดับ ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของคุณ คุณจะต้องมีแหล่งสื่อสารที่ใช้งานได้ระหว่างที่ไฟดับ ซื้อ power bank และชาร์จแบตอุปกรณ์ของคุณให้เต็ม นำอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณมาไว้อยู่ในห้องเดียวกัน จัดอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ในที่ที่คุณสามารถเข้าถึงมันได้ง่าย ล็อกหน้าต่างและประตูทั้งหมด อย่าลืมล็อกหน้าต่างและประตูทั้งหมดของคุณก่อนไฟดับ ปิดมูลี่และหาอะไรมาวางกั้นประตูของคุณ นี่เป็นคำเตือนเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณ อยู่ในบ้านของคุณก่อนไฟดับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คุณจะต้องอยู่ภายในบ้านของคุณอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ก่อนไฟดับตามกำหนดการ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ห้ามออกจากบ้านในระหว่างที่ไฟดับเป็นอันขาด หากคุณถูกจับได้ว่าอยู่นอกบ้านระหว่างที่ไฟดับ ให้ดูกฎข้อที่ X ในระหว่างช่วงที่ไฟดับ ห้ามออกไปข้างนอก นี่เป็นกฎที่สำคัญที่สุด หากคุณอยู่ข้างนอกในช่วงเวลาที่ไฟดับ ให้ดูกฎข้อที่ X เปิดวิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ไว้ตลอดเวลา และให้วางไว้ในตำแหน่งที่ทุกคนในบ้านสามารถได้ยินได้ เราจะประกาศข้อมูลสำคัญในช่วงระหว่างการบำรุงรักษา ห้ามเปิดไฟจากแหล่งอื่นๆเด็ดขาด เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่คุณห้ามเปิดไฟจากแหล่งอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งใดก็ตาม แสงสว่างอาจจะไปรบกวนการซ่อมบำรุง กฎข้อนี้สามารถละเว้นได้ หากมีกรณีกฎข้อ 4 เกิดขึ้น หากคุณได้ยินหรือเห็นสิ่งใดภายนอก ให้เพิกเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากนอกบ้านของคุณ ถ้ามีคนหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมาเคาะประตูหน้าต่างบ้านของคุณ อย่าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาเด็ดขาด ไม่มีใครควรอยู่ข้างนอกในช่วงไฟดับ หากพวกเขาเข้ามาในบ้านคุณได้ ให้อ้างอิงตามกฎข้อ X พกอาวุธติดตัวตลอดเวลา และควรพกอาวุธในระยะประชิดไว้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง พยายามเงียบให้ได้มากที่สุด พยายามพูดด้วยเสียงกระซิบและเคลื่อนไหวอย่างเงียบที่สุด สิ่งเดียวที่อนุญาตให้มีเสียงได้ระหว่างที่ไฟดับคือ วิทยุของคุณ หากสัตว์เลี้ยงของคุณส่งเสียงดัง ให้ขังมันไว้ในห้องที่มีกำแพงหนาทึบ กฎนี้สามารถละเว้นได้ หากกรณีกฎ Z เกิดขึ้น อยู่ในความสงบ อย่าตื่นตระหนกกับกฎเหล่านี้ กฎเหล่านี้เป็นเพียงข้อควรระวังที่คุณจะได้ไม่เสี่ยงชีวิตจากการรบกวนการบำรุงรักษาของเรา หลังจากที่ซ่อมบำรุงเสร็จแล้ว หลังจากการตัดไฟสิ้นสุดลง ไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในบ้านของคุณควรจะกลับมาใช้งานได้ คุณสามารถออกจากบ้านไปทำงาน หรือไปทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ ไม่ต้องสงสัย ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆที่เกิดขึ้นตอนคุณออกจากบ้าน มันมักจะเป็นอย่างนั้นแหละ หลังจากที่เราซ่อมบำรุงไฟเสร็จแล้ว ถ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณยังเปิดไม่ติดหลังจากผ่านไป2ชั่วโมงหลังจากการตัดไฟสิ้นสุดลง ให้อ้างอิงกฎข้อที่ X กฎข้อที่ X ชีวิตของคุณจบสิ้นแล้วแหละ ใช้อาวุธปืนหรืออาวุธระยะประชิดจบชีวิตตัวเองซะ ทางนั้นจะเจ็บปวดน้อยกว่าสิ่งที่คุณต้องเจอมาก เจ้าหน้าที่ของเราจะดูแลศพของคุณเอง หลังจากไฟกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ไม่ต้องกังวลเรื่องครอบครัวของคุณ เราจะดูแลพวกเขาให้ปลอดภัย กฎข้อที่ 4 หากในช่วงเวลาที่ไฟดับ คุณได้ยินเสียงไซเรนจากนอกบ้านดังขึ้น ให้คุณหยุดกิจกรรมทุกๆอย่าง และรีบไปยังที่ปลอดภัย ควรเป็นห้องใต้ดิน หรือห้องที่ไม่มีหน้าต่าง และมีทางออกเพียงทางเดียว วิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ แหล่งกำเนิดไฟ อาหารและน้ำดื่ม ควรนำไปยังหลุมหลบภัยของคุณในช่วงเวลานี้ กำหนดการต่างๆที่เราเคยประกาศไว้ ถือว่าเป็นโมฆะ กรุณาออกจากที่หลบภัยต่อเมื่อมีการชี้แจงทั้งหมดผ่านการออกอากาศทางวิทยุของคุณ ให้ปิดตาของคุณและอย่าตอบสนองเสียงใดๆภายนอกที่พักพิงของคุณเด็ดขาด ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ การบำรุงรักษาจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกฎหลอนๆนะครับ ในการอยู่ให้ได้นะครับ ระหว่างที่ไฟดับ กฎก็จะมี 2 ข้อแค่นั้นนะครับ ก็คือข้อ X กับข้อ Z นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครอ่านไปหรือฟังไปก็อาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะต้องกลับไปฟังอีกรอบนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ